สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน อ่าคลิปนี้ เราก็มาเบิ่งแนวทาง หวยหุ้น นิเคอิเช้า ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมพี่น้อง ซึ่งเป็น วันแรกเริ่มแรกของอาทิตย์นี้ อ่า เราก็มาติดตามมันว่าหวยหุ้น อาทิตย์นี้สิเดินบ่พี่น้อง ถ้าถูกอกถูกใจก็ กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เมื่อเวลาแอดลงคลิป เราก็สิบ่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารตัวเลขเราจะได้เห็น ข้อมูลตัวเลข ทันต่อเหตุการณ์พี่น้อง ถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามไว้ สำหรับ ผล หวยหุ้นนิเคอิเช้า งวดล่าสุด งวดล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้าสิงหาคมพี่น้อง ผล นิเช้าก็ออกข้างบนเจ็ดเก้าสี่ ข้างล่างแปดศูนย์ เจาะบ่ผ่านพี่น้องเจาะบ่ผ่าน อ่าก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกหลายๆ อ่าส่วน สายรูดสายวิ่งอ่าก็ยังมา อ่าตัวเด่นอยู่มาสี่ อ่า สายรูดมาสี่ แอดจับให้ สี่เจ็ดเจ็ดสี่พี่น้องออกเจ็ดเก้าสี่ก็ได้โต๊ดโต๊ดเลขพี่น้องได้โต๊ด โต๊ดเลขก็ เสียดาย น่าจะเป็น อ่าเก้าเจ็ดสี่หรือเก้าสี่เจ็ดพี่น้อง อ่าก็บ่เป็นหยังอ่าเลขก็มีเข้ามีหลุด อืม เข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของหวยพี่น้องถ้าเราชอบเราก็จังตาม ถ้าเราบ่ชอบเราก็ผ่านก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง อืมสำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทาง นิเคอิเช้าของวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสองสิงหาคมพี่น้อง วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมนิเช้า อ่าเป็น วันเริ่มแรก ของอาทิตย์ อืมสำหรับ อ่าหวยหุ้น อ่าแนวทางนี้เช้าวันที่ยี่สิบสอง อ่าก็จะมี แปดหก แปดเจ็ด แปดสามแปดสี่พี่น้อง ซ้ายวิ่งซ้ายรูด กับแปดเด่นแปดรองเจ็ด ถ้าไม่ชอบตัวเด่นเราก็เอาตัวรอง เอาตัวรองมาจับพี่น้องตัวรองมาจับก็จะได้เจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเก้าพี่น้องเจ็ดหกเจ็ดเก้า เจ็ดสาม อ่าเจ็ดสี่ เจ็ดสี่กัน เจ็ดเจ็ดพี่น้องกันเจ็ดเจ็ด อันนี้คือแนวทาง หวยหุ้นนิเคอีเช้า อ่าประจำวันที่ ยี่สิบสองสิงหาคมพี่น้อง ถ้าชอบก็ตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง อ่ากะโชคๆมันๆทุกคนครับ